สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Stranded Alien Dawn How To นะคะ ก็เหมียวจะมาทำคลิป ปลดล็อกตัวละครลับที่เห็น หรือว่าตัวละครในเวิร์กช็อปว่าทำยังไงนะคะ ตอนแรกทุกคนก็เข้าไปที่เกม Stranded Alien Dawn ใน Steam ก่อนนะคะ เราเลือกไปที่เวิร์กช็อปค่ะ พอทุกคนเลือกไปที่เวิร์กช็อปมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม ทุกคนก็สามารถที่จะคลิกอะไรก็ได้ที่เขาสร้างมาในการเวิร์กช็อปอะค่ะ แบบนี้นะคะ ทุกอย่างเลย หรือตัวที่คุณชอบหรือว่าใหม่ล่าสุดสมัครสมาชิกที่มากที่สุด หรือคนที่ฮิตเล่นกันมากที่สุดคืออะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีพวกตัวละครต่างๆ ที่ทุกคนสามารถเลือกนะคะ ก็ให้โชว์ทั้งหมดค่ะ โชว์ทั้งหมดเนาะ แล้วเสร็จแล้วตัวละครใหม่ๆก็จะมีหน้าขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองวิธีนะคะ กดคลิกเข้าไปฮะ เสร็จแล้วก็จะดูคนสร้างโดยใครอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนคนนี้นะคะ The Doctor เนี่ย เสร็จก็กด subscribe หรือไม่ก็สมัครเป็นสมาชิกแล้วภาษาไทยนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปที่ทุกคนอยากจะเอาอันไหนก็เลือกไปค่ะ จะเอาแบบว่าที่เขาสร้างมาเป็นเวิร์กช็อปนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดอีกที นี่ฮะ อย่างอื่นก็มีนี่คุณเอมิลี่ที่เราเลือกไป ก็กดสมัครสมาชิกแล้ว ประมาณนี้ฮะทำจนกว่าที่คุณจะพอใจอ่ะ คุณก็เลือกไป สมัครสมาชิกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ อันนี้หน้าตาแปลกๆนะแต่เดี๋ยวจะลองกดไปดูก่อนละกัน กดเข้าไปนะคะ เผื่อจะไปเจอนะคะ แต่ว่าเรากดสมัครสมาชิกไป เราจะใช้ไม่ใช้ขึ้นอยู่กับเราไปเปิด Mod Manager แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราเลย ก็ประมาณนี้ เสร็จ Beyond Standard อันนี้กดหรือยัง นี่ ของอะไรพวกนี้นะคะ กดไปหมดแล้ว คือสังเกตว่าของมันจะมีอะไรหลากหลาย ก็คือขึ้นอยู่ที่เราเลือก อันนี้คือเราซับแล้วฮะ เนี่ยกดตรงนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปดูก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้กดเข้าไปก็ได้ อ่ะ เลือกไป เผื่อจะช่วยอะไรได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเราไม่จำเป็นก็ได้ Early Game Before Exploration Research Building Radio Random Event อ่ะ เดี๋ยวลองดูอันนี้ มีคนค่อนข้างกดเยอะหรือเปล่า อันนี้คือไว้ทำอะไร อ๋อ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่เราจะเอาไม่เอานะ ก็กดบวกเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเมียวจะพาเข้าไป เขาเรียกว่าไงอ่ะ เข้าไปดูว่าจะกดใช้ยังไงนะคะ ไป เข้าเกมกันเลย นี่ฮะ มันจะมี Mod Manager ตรงนี้นะคะ ให้กดเลือกตรงนี้ คุณก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ จะใช้หรือไม่ใช้แล้วแต่ เห็นไหมตัวละครที่เราเลือกมามันจะขึ้นมาเราก็กดเปิด เราจะเข้าไปเห็นในเกมนะคะ นี่ เดี๋ยวมันกดเปิดตัวละครเซตใหม่ละกัน อยากลองดูเหมือนกัน Bonus Collection Space Pirate น่าจะแบบรวมมิตรไปเลยฮะ เสร็จแล้วก็กด close เสร็จก็รอมันประมวลผลนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วเข้า New Game ฮะ ลองไปดูตัวละครที่เราเลือกมาทั้งหมด เนี่ยก็จะขึ้นมา เต็มไปหมดเลยเห็นปะ เซตเมื่อกี้ใหม่หมดเลย นี่คนนี้ ประมาณนี้ One Dead or Alive คุณเจอรัดโอ้น่าจะเป็นชาวแบบว่าต่างนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะนี่ค่ะ คือวิธีการใช้ก็เข้าเกมไปฮะ แล้วก็จะไปเจอทุกคนเหมือนกันหมด เนี่ยที่เราเลือกเข้ามาเมื่อกี้ ที่เพิ่งเปิดใช้เมื่อกี้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเซตใหม่ คนนี้เซียวคือใครวะ ฮันเตอร์อ๋ออันนี้อยากได้เหมือนกันเนี่ยคนเนี้ยเจ๋งดี เนี่ยฮะ ประมาณนี้ นี่คือวิธีการเปิดโหมดใช้นะฮะ ตัวละครลับทุกอย่าง โอเคฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีคำถามก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวหมิวจะมาทำคลิปตอบให้ทุกๆคนเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย